An enemy has been
บ่ยั่งครับ คิวกอดแพทในช่วยป้อม ทั้งป้อมทั้งคนเลยเป็นได้นี่ ทั้งป้อมทั้งคนเลยเป็นได้ นี่ เพลงมาเลย นี่ชัตดาวน์ อีหยังด้าอีหยังด้า ประมาณ โอ้กดเกิด ต่อสาม ต่อสาม บอกเลยว่าต่อสาม มา อย่าบินขึ้น โอ้โห อุตส่าห์เก็บสาวไหนแหละคลิป โอ้ โอ้แตกนะ สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นคิวกอดยืนเลนนะครับ อัพ2นำนะครับ ตั้งค่ากับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับตั้งค่า ยืนเล่นแข็งๆกับเทคนิคแรกก็ต้องเคลียร์เวฟก่อนนะครับ เคลียร์แล้วไปเฮ็ดแนวอื่นนะ เคลียร์ก่อนได้เดินก่อนครับ ดึงมาเอากับบอเลนนะครับ เราต้องฟาร์มก่อนนะ เนี่ยรอดึงมาเลย เปิดบัตรครับ บ่ได้เปิดนะลืมไป ทีมเปิดไปแล้ว อาจจะขามันยากครับ เทลบอกสู้ๆนะ เหมือนจะมีประเด็นกันเกิดขึ้น
An ally has been defeated.
ยืนได้นะครับ
An enemy has been defeated. An enemy
ยืนได้นะ เสียฟิกไปแล้วนะ เอ้าบินตก
You have defeated an
ดึงมาเพื่อน ดึงมา ดึงมา โอ้โห หวังเยอะไป เดี๋ยว แจ็คไปใส่นี่ เอา โอ้โห โอ้บ่เอาดีกว่า หรือว่าเอา โอ้ย ลังเลอะ โอ้โห ตายเลย เกียร์เรียก
I'm the captain now.
หลอดอยู่บ่บัดนี่ เรียบร้อย ขาเวียนเฮาบัว อ้าว 5 นาทีพอดีตีป้อมได้ครับ
An enemy has been
บ่ยั่งครับ คิวกอดแพท ในช่วยป้อม ทั้งป้อมทั้งคนเลยเป็นได้นี่ ทั้งป้อมทั้งคนเลยเป็นได้ มีคนมาเถียง สู้มันอยู่บ่แล้วเนาะ โอ้โห เกือบแตก ได้เบิดนะ ได้เบิดนะ ได้เบิด นึกว่ามันมาคนเดียวครับ ที่ได้มันมากับโลม เกือบตายแล้วครับ เอ้า บินตกอีกแล้ว โอ้เวนเออ สวย ทำหน้าที่ไปฟาร์มของบัตรก่อนละครับ ขอฟาร์ม ได้มัดนะครับ รับแดง
Enemy ultimate.
อ้าว บินตก ตายที่ครับแบบนี้
Your team has destroyed a tower.
โอ้ เกือบนะ
Enemy double kill.
อ้าว ล่างตายเบิดเลย
You
อุตส่าห์แยกดัน
enemy. Enemy triple
เที่ยวเก็บซะ เปิดสปินเลยครับแบบนี้ เพลงมาเลย นี่ ชัดดาว อีหยังด้า อีหยังด้า ประมาณนี้ โอ้ กดเกิดมาเลยลูกพี่ ต่อสาม ต่อสาม บอกเลยว่าต่อสาม มา อย่าบินขึ้น โอ้โห อุตส่าห์เก็บสาวไหนแหละ
An enemy has been defeated.
ออกเป็นดาบใหญ่แล้วกันครับชิ้นสุดท้าย
Double kill.
เงิน damage ขาด
Onslaught.
ฉลาดนะ
Your team has
เอาส้นเอาเสยเจ็บแล้วแบบนี้หมอ สวยเดี๋ยวบุญ
Bloodbath. Dominating.
อ้าวจะเปิดสปิน
Double kill.
สามทางนะครับ
Destroyed a tower.
ทุเล่นแบบแบกครับ ป้อมก่อนโอ้ยคลิปเบิร์ด ลืมมึงเลย
An ally has been defeated.
คลิปเบิร์ดครับเมื่อกี้ลืมมึงเลยแพนด้าโดดทับ อ้าวปล่อยกลางเสย
Enemy ultimate.
โอ้โหแรงจัด รอซื้อมาดิล่ะ พร้อมบวกเลยนี่ ว้าวมีคนเจ็บ โอ้โอ้แตกนะ อย่านะบัตรอย่านะ เอามังกรดีกว่าครับ
Your team has destroyed
เพิ่มความรอเท่เอ้ยทุเล่นด่วนนั่นนะ ดึงว่าเพื่อน โอ้ไปซอยแว่นตีมังกรกันดอก ขอได้เพื่อนใครไหม เอ้ยสุดยอด
Bring me a worthy foe!
ให้เดือดนำแหน่เถาะมา เดือดนำแหน่เถาะ
Legendary. Double kill.
โอ้โห ตาย
Triple
ตายตอนจบครับ ใครก็บ่ช่วยหยังเลย
Kneel before your master.
MVP บ่ต้องซื้อครับ ซื้อเลยนะ ยืนเลนก็ประมาณนี้นะครับ เฮาชนะเลนนะตอนนี้ เป็นดาแตกทั้งคนทั้งป้อม 16 คิวส่ำกันเลยครับ แต่ผมตายเยอะไปนะ ออกของกันเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ในเกมนะ ดาเมจไป 35% ก็แอดมาเล่นนำกันได้นะครับ 14K ตัวปลอมครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ